หืมไฟนี้ล่อกันซะปากฉีกเลยฮะ
เงินเงินลุยហ្នឹង
ประเดิมความมันกันในยกที่สองฮะในศึกมวยคาราบาวจากกัมพูชา
បាទ ដល់ពេល គ្រូ ញ៉ាបាទ ចោតតែគេ រមីតោះ និយាយតាមដើម ការប្រកួត សែន សាងងើ នេះទាត់ លីចម្រើនបាក់ដៃ ដល់លើនេះ បាទ
แม่ไฟนี้เขมรส่งมวยดุดันกำปั้นดุฮะฤทธิโสเจียด มาปะทะกับนักชกไทยในมุมน้ำเงินฮะแสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไกร
ដើរចូល ទៀតសម្រាប់ ការប្រកួត
โอ้ของเราเนี่ยเป็นมวยซ้ายครบเครื่องจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ฮะ
ទាត់ជើង របស់ សុជាតិមួយទៀត សាក់ងិន ដើរចូល មួយ ជើងរបស់ សាក់ងិន
แม่ ทางแข้งนี่ขอให้บอกทางศอกนี่ทางถนัดฮะคนนี้ฮะ
ទួជើង របស់ សាក់ងិន
อืมแข้งซ้ายไปแม่พยายามที่จะ
មួយជើង ឆ្វេងរបស់ ថៃ
ออกอาวุธเด็ด
អាយ
ฮะฤทธิโสเจียดก็คือกำปั้นขวา
យបាទ លាន់ធ្ងន់ណាស់ គ្នា នគររាជសី មា
อือ
មួយជើង ឆ្វេងរបស់ ថៃ
ออกหมัดต่อยฤทธีแม่แสนศักดิ์เงินก็พยายามสกัดด้วยแข้งเตะทีมีสะดุ้งอุ้ยแม่เปลี่ยนมาเล่นศอกเอาทางศอกขอให้บอกฮะ
សាក់ងិន មួយជើង ឆ្វេងរបស់ ថៃ បាទ រិទ្ធី សុជាតិ ចូល ស្រួល ប្រយ័ត្នបាច់ ជើងរបស់ សាក់ងិន នេះខ្លាំង ធ្ងន់ធ្ងរណាស់ ដើរចូល សុជាតិ សោដៃ ឆ្វេង
งัดศอกมาก็งัดศอกสวนแสนศักดิ์เงินแข้งซ้ายไปต่อยหมัดขวาเข้ามาอื
រិទ្ធី សុជាតិចូល មួយជើង ឆ្វេងរបស់ សាក់ងិន បាទ ដាប់ដៃ
เด้งเชือกหมุนออกมาแล้วโอ้ยโอ้ย
ទាត់ ជើង ទៀតរបស់ អាយយបែកបាត់ ទៀតបាត់ហ
ศอกซ้ายเปาะเข้าไปแล้ว กรรมการเบรกเกมกระทันหันฮะ
ើ យ បាទ
โอ้โหเช็คตำหนิฮะ
បាទ បាទសាច់ងិននេះ គឺ យើងមើលជើងគាត់ទាត់តំណង ណា
ศอกนี่ละวะ โอ้ยังให้ชกต่อฮะละ
បាទតាមបែហែ បាក់ដៃ
ออกหมัดยับซ้ายและแข้งซ้ายเปิดไปก่อนเลยฮะแหม
ដូចចម្រើន ហើយ ដើរចូលទៅទៀត មួយជើង ឆ្វេងរបស់ សាក់ងិន មួយទៀត បែកឈាម កាន់ធ្ងន់
เหมือนพยายามจะเอาคืนฮะฤทธิโสเจียดฮะอุ้ยกรรมการเห็นตำหนิชัดเจนฮะ
បាទ ចម្រើន បែកមាត់ បាត់ហើយ
โอ้ ยปากสีครับ
បង្គោល ខៀវ
โอ้โห
យើងច្រើន ដែរណា
កីឡាករ សែន
สุดท้ายพ่าย
ក៏មានសា
សក្ងិន
ที เค โอ ให้แก่แสนศักดิ์เงินไปในยกที่สองฮะ
ឈ្នះ កីឡាករ បង្គោល ក្រហម ដោយកីឡាករបង្គោល ក្រហមរិទ្ធីសុជាតិ។
โอ้โห